โอเคหมุสุขาสนิต้เหมือนขนอวันนี้มันออดคางขอห่งขนอกกางอาเ็ษกางกางอาเภษยักกางกางอาเจำกางกางอภจมากางกางอาเจำมากางกางอาเภจกาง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 างขอสขนอขกางอาเภษคาง้างอาภยักข่าง้างอาเภษจข้าง้างอาเภษจำมาข้าง้างอาเภษจำมาข้าง ข้างก e ับเค, e คั้างข้างค้างค้างข้างค้างข้างก็ตาม้างงานอับเรงานงานกัเรยากงานงานกะเรจำงานงานอะเรจมงานงานเงานงานงาน่งางางานกัเกันงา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 นงงานงาก็สี่ขานอกจ้างอับร่จัางอับเรยากจัางอับเร่จจังจ้างอัเจมมาจั้างๆอจมมาจัง้างๆัเ่กันจัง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 จก็หาขานอก สร้างอภิสังสร้างอยักษังสร้างอภยจัสร้างสร้างอภิจำมาสร้างสร้างอภิจัมาสร้างสร้างอภจัมสร้างสร้างสร้างสรงสร้างสรงขอขนอางอภิยงยางอภยักย่างย่างอภเภยจมยางยางอยัมาย่างย่างอภิจยางยางอาเภยจัมย่างย่างย่งยางยางยางาเจ๊ขนอ ั้งอาภทตั้งตั้งอาภยักตั้งตั้งอาภจำตั้งตั้งอาเภธรรมตั้งตั้งอาภธรรมตั้งตั้งอเภยกันตั้ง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 ขบแปขอนองทางอาเภทถงทางอาเภยักษางทางอาเภจำทังทา้งอาภธรรมทังทั้งอาภยธรรมทั้งทางอาภกันทังทั้งถังทังทังทั้งงขกาขนอ นั่งครับเป็นหนังนั่งครับปยักนั่งนั่งครัปจำนั่งนั่งครัปนจำหน้านั่งนั่งครับเป็นจำหน้านั่งนั่งครับเปนจำนังนั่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 งขอสิบหน่อปังครับเปปังปังครับปยักปังปังครัปจำปังปังครับปจำหน้าปังปังครับเป็นจำนปังปังครับเปังปังคปนจำปัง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 คอขาดวงดวงวฮ้อนข้าน้อยคนหนึ่งครับกังกางกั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 งขอสองหาง ข้งขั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 งข้าคอสามข้งงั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 งอสี่้งจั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 งอห้า้ังสังังสังสังสังังอหกข้งยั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 งยอเจ็ด้ตัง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  แต่ขานอท้งทางท้งทางทางทางออเกาฮาวนั่ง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 ขอสิบังฝังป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 ังังออกคมหมดสุข้ายกกองอยากจะลืมเกแช่แผ่วันปน้องแต่แรกขอกดติเลยขานอคพอเรตัวเริ่มปองจะเนื้อต้องตักคำว่าถามเตอรวิดีโอในขานออคหมดสงค้า